สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ลำเพลิน Official นะครับ เนี่ยพี่น้องบรรยากาศภายในงาน ตอนนี้ขายบัตรแข็งไปแล้วนะครับคร่าวๆนะครับ 3,000 กว่าใบนะครับ ใบละ100ครับพี่น้องหน้างานน่าจะ120นะครับ แล้วนี่มาหันอัพแล้วเขาไปกดไปเบิ้ง ใช่ไหม นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ พี่น้อง อาจารย์นักดนตรีกำลังติดตั้งอุปกรณ์นะครับ กำลังติดตั้งอุปกรณ์ ติดตั้งกลองครับรอ check sound นะครับ วันนี้เดินทางมาไกลครับจากกุดบากุชินอะไร จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องเดินทางมานี่อยู่ที่ อำเภอ กันทรลักษ์ครับ บึงมะลูระยะทาง300โลนะครับพี่น้อง นี่นะครับ FC ได้ยินข่าวๆว่าเพิ่นขายบัตรแข่งหลายๆแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวจะให้พี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศทางด้านหน้าครับด้านหน้าประตูทางเข้านะครับ สนามวันนี้ จูได้เป็นหมื่นครับพี่น้องกว้างครับ สนามโรงเรียนกว้างๆเนี่ยเพิ่นอ้อมเอาหมดเลยครับพี่น้อง
พี่มาพี่ มาพี่
อยู่ไก่นาหาด
เดี๋ยวมาพี่
<laughs> นะครับพี่น้อง ส่วนมากพี่จะผู้เฒ่านะครับผู้เฒ่าเพิ่นมาแตะทางไกลครับ นั่งนานๆนี่มาแตะทางไกลนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องไปหาข้อมูลเบื้องด้านหน้านะครับด้านหน้าประตูทางเข้าไปเบื้องบรรยากาศครับ บัตรราคาเท่าไหร่นะครับขายไปแล้วเท่าไหร่นะครับ อันนี้ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับ
ปลาใหญ่ไฟจะเข้ากัน
เอาครับพี่น้อง กินข้าวกินน้ำแล้วก็รับมาปูเสือปูสาครับจับจองมองหาทันยังครับพี่น้อง ผู้สนับสนุนหลักนะครับ M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย อ้าว มาจ่ายค่าไฟบ่ครับ
อัน
ฮะ
เหมือนมันไหม้พี่ ก็เลยย้ายมา ย้านมันระเบิด
โอ้
มีสายไฟ สายพี่แก้วเลยเนาะ มีสายอยู่
มันสายใหญ่กับสายน้อยเด้ มันติดต่อนี่
ใส่ไฟหลายอยู่ติ
สายไฟมันบ่ฮอดอะ
บ่ ใส่ไฟหลายอยู่ติ คือสิบ่พอ
บ่รู้อะ เขาเจ้าต่อไปหลายน่ะ
โอ้
แต่ว่าจ่ายค่าไฟไปแล้ว ก็เลยเนี่ยขยับมาค่ะพี่ มันเป็นคิ้วๆ อ่ะ มันมีควัน ก็เลยขยับมา
มันเป็นเขียวๆ มันมีควัน
มันจะระเบิด จะไม่คุ้ม
นี่พี่น้อง ไฟไหม้พี่น้อง ใส่ไฟเกินครับ มันนี่ฟิวส์มันบ่ขาดอ่ะ เนี่ย
ไหม้ไปเบิด เฮ็ดยังไงวะนี่
ควันขึ้นเลย เมื่อสายเส้นนี้มันน้อยเนี่ย สายโหลดลงมานี่มันน้อย
อยู่หม่องคืนบ่อ้าย
เอางมเอาแต่ทางนี้ก็ฮ้อนแล้ว
เนาะ เป็นจังไงล่ะบัด โทรหาพี่นิดเบิ่งว่า
มันหลวมบ่เนี่ย โอ้ย จนเปียนี่ พี่น้อง
โอ้ย มันเปียไปเบิดแล้วนะ สายมันหมด
มันต้องแยกกันพ่วงหลายๆ อันครับ หลายๆ ต้นน่ะ อันนี้มันโหลดครับ พวกเนี่ย สายมันน้อย มันโหลดมานี่มันเนี่ย แล้วมันหลวมอ่ะ มันอากว่านี่ มันหลวมนี่ ไอ้ก็มาขายเขาไหมครับ แต่ไม่เนี่ย มันหลวม มันต้องเอาไปแยกลงต้นพุ้นนำมันนะครับพี่น้อง แยกสถานการณ์นะครับตอนนี้ ไอ้นั่นน่ะ ประตูทางเข้าพี่น้องมืดตึ๊บเลยครับ พี่น้องกำลังซื้อบัตรซื้อตั๋วครับ บัตรหน้างาน120 บาทนะครับ ส่วนบัตรแข็ง100 บาทนะครับ พอรู้ว่าหางบัตรจะมีรางวัลบ่ครับ
แถวนี้มองคือบ้าน
มืดตื้อๆเลยครับพี่น้อง อันเนี้ย อันตู้นี่อยู่เสาต้นมันมีบ่ เนี่ยตู้เบเกอร์ตัวเนี้ยอยู่ต้นมันมีบ่ นั่นแหละอยู่นี่อยู่ต้นเนี่ยอันนี้มีต้นนี้คือเขาแยกไปเสียบต้นนั้นนำ เนี่ยพี่น้อง ตอนนี้ FC กำลังหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆนะครับเดินหลั่งไหลกันมาไม่ขาดสายนะครับสนามกว้างๆนี่เต็มแน่นอนนะครับสนามนี้เต็มแน่นอนสำหรับคืนนี้ครับพี่น้อง
เอา
งมมืดด้วยครับพอขาไม่คล้ายกันเลยครับ
ไอ้สร้าง เห็นเพื่อนไปบอ
เส้นนี้ไอ้เส้นนี้มันใหม่เส้นทางนี้มันใหม่เส้นทางนี้มันใหม่
เพิ่นก็เสียไปขาย
เอาพี่น้องเบิ่งไฟเพิ่นกันครับ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนี่เห็นมั้ยนี่ ใหม่เปี้ยได้เนี่ยเปี้ยวได้เนี่ย ขอบคุณทุกการรับชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า